มานะคะ วันนี้แม่มาคอยตั้งแต่สี่โมงเย็นน่ะ กลุ่มนี้เขามาจากขอนแก่นนะคะ แล้วก็มุ่งตรงมาสิงห์บุรีเลยค่ะ มาจากขอนแก่นกันทั้งหมดเก้าคน ได้นอนไหมพี่อ้อย มาจากขอนแก่นได้นอนไหม เมื่อคืนละหลับไหม
เมื่อคืนเหรอคะ เมื่อคืนหลับไปสองชั่วโมง
ได้นอนสองชั่วโมง เมื่อวานอยู่ขอนแก่นนอนโรงแรม
นอนโรงแรม
แล้วก็ตื่นเช้ามาสิงห์บุรี สู้เพื่อลูก <laughs>
คืนก่อนไม่ได้นอนเลยฉะเชิงเทรารอไปขอนแก่นไม่ได้นอนเลย
ไม่ได้นอนเลยจากฉะเชิงเทราแล้วไปขอนแก่นต่อ แล้วก็โอ้จริงด้วยงานต่อเนื่องสามวัน
อาบน้ำอาบน้ำเสร็จก็แต่งตัวไปขึ้นรถไปขอนแก่น
เออ เพราะว่าเขามาจากฉะเชิงเทราอ่ะ เออแล้วเขาก็เตรียมไปขอนแก่นแต่เช้า ก็ไปอยู่บ้านแม่ตุ๊กกันแปดคน
ใช่
<laughs> ก็เลยไม่ได้นอน
อาบน้ำทีละคนก็พอดีตีสี่ออก
<laughs> อาบน้ำทีละคนแปดคนตีสี่ออก
เลยตีสี่ออก
เอ่อต่อเนื่องเลยสามวัน วันนี้หลับพอดี <laughs> เดินทางกันยาวตั้งแต่ฉะเชิงเทราเนี่ยเนี่ยกลุ่มนี้มาจากฉะเชิงเทราแล้วก็ไม่ได้นอนแล้วก็มางานที่ขอนแก่นต่อ จบงานขอนแก่นก็มางานที่สิงห์บุรี สู้เพื่อลูก <laughs> อึดถึกทนคือแม่ไรอัน อึดถึกทน เรายังไม่ได้หยุดไง ไปตามทุกงาน สภาพแม่ก็จะโรยลาแล้วค่ะ <laughs> ถามแม่ตุ๊กดิ แม่ตุ๊ก ได้นอนไหม ได้นอนไหม
ได้นอน
ไปฉะเชิงเทราได้นอนเหรอ
หนูเป็นไข้
เป็นไข้
หนูเป็นไข้ หนูนอนทั้งคืนเลยเมื่อคืน
อ๋อ แม่ตุ๊กเป็นไข้เมื่อคืนได้นอนทั้งคืน แต่ตอนกลับจากฉะเชิงเทราไม่ได้นอน
เดินทางอะเหรอตอนเดินทางมา
ฉะเชิงเทราไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน
แปดคนอยู่บ้านแม่ตุ๊กหมด
ใช่
<laughs> แล้วก็ไปขอนแก่นกันตีห้า
ไปอ่ะแบบอะไรนะเป็นไข้อ่ะแค่ปวดหัว
เป็นไข้แค่ปวดหัว
ไม่มี มันน่าจะเจ็บปากมั่งพูดจะได้น้อยลง ไม่มีเสียงด้วย ไม่มีเสียงเลย บอกไม่มีเสียง ดีขอบคุณพระเจ้า
เดี๋ยวก็ตากแดด เดี๋ยวก็ตากลมอ่ะ เดี๋ยวเข้าห้องแอร์ แม่ก็สุดจะทานทนไข้เขมือบ <laughs> แม่ไรอันอึดถึกทนค่ะ ตอนนี้หายไข้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะเป็นแดนเซอร์พี่โจ้ <laughs> แม่ โอ้คนเยอะแล้วนะคะเนี่ย เก้าอี้ยกมาหมดแล้วนะคะตอนเนี้ย
นี่เราก็นอนให้เต็มที่แล้วเช้าแปดโมงเราค่อยออก